ขอต้อนรับเข้าสู่รวมมิตรเกมผีสั้น นี่คือการรวมเอาเกมผีอินดี้สั้นๆ มาไว้ในหนึ่งคลิป ซึ่งวันนี้เรามี 2 เกมด้วยกันครับ เกมแรกมีชื่อว่า Elevator เราแปลกันก็คือ Lift ภาษาไทย ผมบอกเลยวันนี้ ผีเอาผมไม่ลง หรือแม้แต่ลิฟต์ก็เอาผมไม่ลงเหมือนกัน นี่เปิดเกมมาเสียงดังมาก ข้างในเกมจะเป็นยังไง เรามาติดตามดูให้ดี จะสั้น จะเฮี้ยนแค่ไหน รอดูอาจจะสั้นมากจริงๆก็ได้ เพราะว่าข้างหน้านั่นก็คือลิฟต์ที่กูเห็นในหน้าเมนูแล้ว อย่าบอกนะว่าเดินไปแล้วโผล่มาจากลิฟต์แล้วจบเลย มันสั้นเกินไปหรือเปล่า Elevator เอาละครับ เราอยู่ตรงห้องโถง เหมือนจะอยู่ตรงอพาร์ตเมนต์อะไรสักอย่าง ซึ่งเปิดห้องข้างๆไม่ได้เลยสักห้อง เราต้องมุ่งหน้าไปตรงลิฟต์ให้เหมือนกับชื่อเกม แล้วเราก็กดปุ่ม โอเค มันยังไม่พุ่งมา เราก็จะไปไหนอะ ทำไมเลข7มันเอียง ไปเลข1สิ ปิดประตู เราต้องลงข้างล่างตาม common sense ไม่มีบอกชั้นด้วยนะว่ากูอยู่ชั้นไหน ไอ้เหี้ยผิดชั้นละ เดี๋ยวก่อน ไปชั้น2ได้ไหม ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อนดี กูลงมาในโพรงอะไรเนี่ย แดงๆเนื้อเนื้อเลือดเลือดนี่มันโพรงอะไร ในใจผมมีนะว่ามันคือโพรงอะไรแต่ว่าพูดไม่ได้ อะไรวะเนี่ย ลูกตาเหรอ ลูกตาจากรูตูดหรือเปล่า นี่มันชิริเมะ อะไรวะเนี่ย แล้วนี่อะไร ไฟฉาย ให้ไฟฉาย โอ้โห มองตามด้วย ไปดีกว่าเฮีย วิ่งไม่ได้ด้วยนะเกมนี้กดชิปวิ่งไม่ได้ ไม่อยากหันหลังไม่มองครับ คือ กลัวลูกตามันจะมาตามเรา แล้วกูต้องไปชั้นไหนเนี่ย ปิดซิเร็วๆ ปิดไปก่อน ยังไม่ทันกดชั้นเลยแม่งขยับไปเองอีกแล้วเนี่ย ชิริเมะผีรูตูด โอ้โหไอ้เหี้ยแง้มครึ่งด้วย ปิดสิถ้างั้นนะถ้ามันออกไม่ได้ก็ปิดสิโอ้ยบอกว่าปิดโว้ย ปิดไม่ได้แล้วเฮีย กูกำลังจะไปไหนเนี่ยกลับห้องเหรอ เอาแล้ว <laughs> โอ้ย เปิดทำไมอะปิดดิปิดไปเลยปิดไปเลย คือตอนเริ่มเกมเนี่ยมันจะมีปลายทางนะครับมีห้องอยู่ห้องหนึ่งแต่ตอนนี้เดินมาไกล ห้องอยู่ห้องหนึ่งแต่ตอนนี้เดินมาไกล ไปไหนแล้ว เราให้กูมาที่นี่ทำไม เอ้าเฮีย กลับเข้าลิฟต์เลย ไปไหนไปดาดฟ้าไปขึ้นดาดฟ้าเลย ไปที่ที่ไม่ต้องเห็นทางแคบๆแบบนี้ไม่ต้องมีประตูหลอนๆไปดาดฟ้าโล่งๆเชื่อกู พอลงล่างแม่งก็พาไปลงนรกมึง ขึ้นดาดฟ้าเลย สวรรค์ชั้น7นี่ลงเหลือขึ้นเนี่ย โอ้ เราให้ออกเหรอ ยังดิ้นอยู่เลยเนี่ย ไอ้เหี้ยตาแม่งมองตามด้วย ให้กูขึ้นขึ้นลงลงอยู่นั่นแหละแล้วลูกตาแม่งแบบขยับจาก ข้างในสุดมาอยู่หน้าลิฟต์แล้วเนี่ย โอ้กูไม่อยากจะคิดเลยว่ากูจะเจออะไรวิ่งพุ่งมาใส่หรือเปล่าในความมืดแบบนี้ เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ You have nothing to do here แกไม่มีธุระอะไรที่นี่ อ้าวเราให้กูมาทำเหี้ยอะไรล่ะ ไม่มีธุระอะไรให้กูเดินมาทำไม ถ้าเราตีความว่านี่คือนรกมันบอกว่าแกไม่มีธุระที่นี่แปลว่า คิดในแง่ดีคือกูอาจจะได้กลับไปขึ้นสวรรค์ก็ได้ ถ้ากูไม่มีธุระที่นรกก็ไปจากที่นี่ อะไรกระแทกกระทันกูอีกเนี่ย โอ้ยโอ้ย ลิฟต์หล่นลิฟต์หล่น ช่วยด้วย แรงขนาดนี้ก็ตายเหอะไม่มึงไม่ต้องลืมตาขึ้นมาแล้ว What ออกจากที่นี่กันเถอะ ไอ้เหี้ยออกไม่ เกมนี้สร้างโดย คีริว VP ขอบคุณมากนะเอลตันที่ช่วย test เกมนี้และขอบคุณคุณเซเร็กซ์ ที่ พากเสียงตอน trailer ให้ด้วยจบไปแล้วสำหรับเกมที่ 1 Elevator หวังว่าทุกคนจะได้รับแรงกระแทกไม่มากก็น้อยเกมต่อมา See No Fear ฉันไม่กลัว ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น นี่คือเกมที่ 2 จัดไป พูดอะไรก็ไม่รู้ กดคลิกซ้ายเพื่อ interact พวกมันกำลังรออยู่พวกมันกำลังจ้องมองอยู่ เสียงเฮี้ยเนี่ย มันมืดอ่ะ นี่คือวันที่ 981
The measures of total annihilation of your speakers with these sick fucking beats. <laughs> Hell yeah. Pack up all your shit. Let's go.
นี่คือเสียงจากทีวีนะครับ
Reports are stating the ethers were crashing.
คือมันเปลี่ยนช่องมั่วซั่วไปหมดเลยแต่เท่าที่ฟังแล้วจับใจความได้เหมือนจะมีการ เหมือนมีปีศาจอะไรระบาดอยู่นะครับบุกเข้ามาในเมืองแล้วตอนนี้เหมือนเราเนี่ย ติดอยู่ใน shelter หรือเปล่า เกมนี้สร้างโดย An Overthinker ไม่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 รีเบคก้า รีเบคก้า เธออยู่ไหนอะรีเบคก้า เกิดอะไรขึ้นนะ โทรหารีเบคก้าก็ไม่รับอะ ทำไมป่ามันมีเถาวัลย์อะไรเยอะไปหมดเลยเนี่ย รีเบคก้า นี่กูรถคว่ำหรืออะไรทำไมกูมาโผล่ที่นี่ ใช่ครับ ยังไงอารมณ์เหมือนเรานั่งรถมากับรีเบคก้าแฟนของเราแล้วก็อาจจะฟังวิทยุอยู่เมื่อกี้แล้วก็คลื่นแทรกคลื่นแซบอะไรเต็มไปหมดปรากฏรถชน แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ฮะ อยู่ในป่าที่มีแต่ เถาวัลย์อะไรเต็มพื้นเลยเนี่ย รีเบคก้า โอ้ย ป่าอย่างรก กูต้องไปทางไหนเนี่ย ทำไมมันมีไม้เลื้อยอะไรเยอะขนาดนี้วะเนี่ยลองโทรหาอีกทีดิ กดอะไรโทรหาวะ เฮ้ย เฮ้ย เอาเหี้ยรถระเบิดเฉยแล้วกูกลับไงคราวเนี้ย ทางรอดทางเดียวจากที่นี่ของเรา ระเบิดไปซะแล้วครับ แต่เมื่อกี้เสียงเหมือนมีสัญญาณอะไรมาทำลายรถเรานะสักอย่างหนึ่งจีจี วอต โอ้โหรอบหูเลย ตัวอะไรวะ โอ้ยเดินเถอะเดินเถอะ โอ้ยเสียง เดินเต็มไปหมดเลยเนี่ย What มองไม่เห็นตัวเดียว ไม่เห็นตัวเลยอยู่ในป่ามืดๆมองไม่เห็นอะไรเลย รีเบคก้า ถ้าหล่นมาจากรถด้วยกันมึงก็ไม่น่ากิ้งไปไหนไกลปะวะ หรือว่าโดนพาตัวไปวะเนี่ย เสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ในป่าจริงๆนะครับ ไม่น่าใช่คนด้วย ไม่รู้ตัวอะไร นั่นอะไรอ่ะ เชี่ย ถามว่ากูจะกลับออกไปจากที่นี่ได้ไหมเนี่ยกูเดินเข้ามาโคตรลึกเลย จำทางไม่ได้แน่ๆครับ ไม่ อะไรแดงๆอะ อะไรอะ อะไรอะ คืออะไร อะไรอะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย อุ้ย วิ่งเฮ้ย วิ่งไปไหนอะ ไอ้เหี้ย วิ่งได้แค่นี้เหรอ
Fuck!
แม่งเอ้ย
Rebecca!
รีเบคก้า
Please say something!
พูดอะไรหน่อย สิ
Where are you?
เธออยู่ไหนอะ ให้กูวิ่งไปไหน ให้กูวิ่งกลับไปไหนอะ กูไม่กล้ากลับไปตรงนั้นแล้วเนี่ย ให้กูวิ่งแต่ไม่รู้ต้องวิ่งไปไหนอะ ตันเนี่ย ไอ้เหี้ยวิ่งมาเจอทางตันแล้วเนี่ย หรือว่าเราจะเดินหน้าต่อไปดีวะ ถามว่ากูจำทางกลับได้ไหมจำไม่ได้แล้ว เรากลับไปตรงที่เจอตัวไอ้นั่นแล้วกันนะครับ คือไม่มีทางเลือกอื่นแล้วครับ ตายก็ตายไว้เหี้ย ถึงจุดแล้วนะเนี่ยเลยจุดเดิมแล้ว ปัญหาคือรีเบคก้าอยู่ไหนเนี่ย อีกแล้วเหรอ เฮียเฮียเฮียหลัง โอ้ย รีเบคก้า รีเบคก้าพี่จะไม่ไหวแล้วนะนั่นอะไรแดงๆอ่ะ รับโทรศัพท์ทีสิรีเบคก้า อะไรแดงๆอ่ะ บ้านเหรอ นั่นใช่รีเบคก้าหรือเปล่า มีเงามีเงามีเงา เกิดอะไรขึ้นน่ะ What แบตหมดอ่ะ นั่นอะไรอ่ะ นั่นคือ กูจะเดินไปยังไงวะเนี่ย ไอ้เหี้ยมันมืดไปหมดเลยเนี่ย มันเดินไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ย มันขึ้นมาในบ้านแล้วเนี่ย นั่นน่ะ เฮ้ย
Hey, where is she?
เธออยู่ไหนอะหัวคน กูต้องเข้าบ้านด้วยเหรอเนี่ย ไปทางไหนได้เนี่ย What รีเบคก้า แบบว้า เอาเดินไม่ได้เนี่ย มุดใต้โต๊ะดูดิอะไรอะ ว้า What What มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย ลงใต้ดินแล้ว เสียงแม่งโคตรแย่เลยว่ะ มองไม่เห็นเลยเลยอะ รีเบคก้า โอ้ย เฮ้ย
Rebecca!
รีเบคก้าเสียงโทรศัพท์อยู่จากในนี้ครับ
I'm coming!
ฉันมาแล้วรีเบคก้า เฮียเฮียเฮีย นั่นไง นั่นไงมือถือรีเบคก้า นั่นคือ What นั่นรีเบคก้าเหรอ ทำไมหน้าตาเป็นงั้นน่ะ ไม่ใช่แล้วว่า ถอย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  มันคือตัวที่ในป่าไอ้เชี่ยมันคือตัวที่อยู่ในป่านี่ ทำไมแฟนกลายเป็นตัวอะไรไปแล้วเนี่ย กลายเป็น The Forest อะจบเรียบร้อยสำหรับ รวมมิตรเกมผีสั้นครับ โอ้โห สองเกมนะ ตึงๆนะ ใครอะขับรถไปรถคว่ำกลางป่านะ รถระเบิดเองไม่รู้ด้วยนะ แล้วแฟนหายตัวไปกลายเป็นเอเลี่ยนเลยนะ แก้ผ้าด้วยระวังนะ หากว่าไม่เตือน ก็หวังว่าวันนี้จะได้รับ ความ กระตุกจิตสัก 2-3 ดอกจาก 2 เกมนี้ไป วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า อยากให้เล่นเกมอะไรคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้สักนิดนึงนะจ๊ะ เสียงแหบเลย <laughs> คราวหน้าเจอกันในช่อง Nutpinto สวัสดีครับ ไอเฮียออกไหม